เดี๋ยวถอยเข้าไปเทหินครับเป็นบกองหินบ่ ถอยแบบบ่ล็อกถอยครับ ไกลเติบอยู่ บ่ถนัดเลยเนาะมือหนึ่งถือกล่องเลย ถอยแบบไม่ล็อกถอยเลยครับ เห็นบ่เนาะ อย่าเพิ่งเลี้ยวไปที่ไหนอย่าเพิ่งเลี้ยวไปอย่าเพิ่งเลี้ยวไปอย่าเพิ่งเลี้ยวไป <laughs> คืนจะน้อยครับไปก่อนนะ มันบ่ถนัดครับ มันถือกล่องนำ ตรงแล้ว ก็เอียง อ่าหอดกองดินนะครับกองหินแล้วก็เอียงแต่ว่า อ่ะดำได้อยู่ดอกบ่เอียงแห้งดอก ดำสามเมตรอยู่แล้วครับ เอียงหน่อยหนึ่งบ่เป็นหยัง บ่ได้ใส่น้ำหนักแบกใส่น้ำหนักปกติ โอเค อ่ะทบดากจักหน่อยหนึ่ง โอเค อ่าลองดำก่อน ฝึกทุกมื้อครับเดี๋ยวก็ชินเองถอยเอวอ่อนครับ ถ้าบ่ฝึกก็บ่เป็นเลยครับ เอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวดำแม่มันครับสวัสดีครับ